มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร กับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุด ออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาท หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆ สนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 เมษายนเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เรื่องเพชรไว้ใจเรา Future Gems โดย CEO Tony รัชพล ผู้นำเข้าเพชรแท้มาตรฐานอันดับหนึ่งของโลก ทั้ง GIA HRD และ IGI ได้เลือกเพชรตามสเปคที่ต้องการ ได้ออกแบบตัวเรือนตามที่ใจชอบ และได้กำหนดงบประมาณด้วยตัวคุณเอง นึกถึงร้านเพชรต้อง Future Gems เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นะฮะ ไปเริ่มเรื่องราวแรกกันนะครับ กับ คำพูดของวิลลี่คัมบัวล่านะครับ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งถ้าจำกันได้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไปแล้วนะครับ ในเกมเจอกับเวสต์แฮมนัดที่ออกไปเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ แม้ว่าจะแพ้ไป 0-2 แต่ว่า เราก็ได้เห็นแล้วว่าเซนเตอร์คนนี้มีแววเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการพาบอลไปข้างหน้า การสร้างเกมนะครับ ความว่องไวในการเข้าสกัดบอล สุดท้ายนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับแล้วน้องเองก็ เป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดหมุนเวียนนะครับในทีมชุดใหญ่นะครับ เชื่อว่าในช่วงปิดซีซั่นช่วง อุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลหรือว่าฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นฟอร์มของวิลลี่คัมบัวล่ามากขึ้น ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับวิลลี่คัมบัวล่าก็ไปอัดคลิปนะครับให้กับสโมสร แล้วเขาก็เปิดใจแหละนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับในความคิดของเขานะเขาไม่มีสโมสรอื่นอยู่ในหัวเลยนะครับไม่มีเลย แม้กระทั่งกับทีมชาติอังกฤษเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้คิด นะครับเขาคิดแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นทำไมหรอเขาไม่รู้ แต่ว่าตั้งแต่เขาจำความได้มันมีแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูฟุตบอลมากนักดูแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเดียวเลยนั่นคือความฝันของผม เสร็จปุ๊บเนี่ยปาทริส เอฟราครับก็ออกมาคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะครับบอกว่า เราต้องการแค่นี้แหละเราต้องการแค่ passion แล้วก็ความรักดีมากวิลส์ ก็คือชื่อเล่นของคัมโบล่านะครับฉันภูมิใจในตัวนายมาก ก็เป็นเรื่องราวใจฟูนะครับในช่วงต้นคลิปวันนี้ซึ่งวันนี้ข่าวสารต่างๆก็มีเยอะพอสมควร นะครับค่อยๆไปด้วยกันนะฮะมาร์ตินซิกเลอร์นะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องกฎข้อบังคับต่างๆนะครับก็ออกมาระบุนะครับว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทางพรีเมียร์ลีกได้มีการโหวตนะครับในญัตติหนึ่ง ซึ่งโดยสรุปเนี่ยมันคือการ ทำให้ กฎของการ หาโฆษณาเข้าสโมสรนะครับมันมีความ strict มากขึ้นนะครับมันมีความเข้มงวดมากขึ้น มันแปลว่าอะไรสมมุติว่า สโมสรหนึ่งจะหาสปอนเซอร์เข้ามานะครับมันจำเป็นจะต้องตรวจสอบ เยอะมากๆเยอะกว่าเดิม คุณไม่สามารถที่จะใช้ feel แบบอัดยายซื้อขนมยายนะครับเช่นสปอนเซอร์เจ้านี้จริงๆแล้วก็เป็นเจ้าของคุณนั่นแหละแต่ว่าเป็นเจ้าของของคุณที่ ไปทำแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ใช้แบรนด์นั้นมาสปอนเซอร์สโมสรอะไรแบบนี้นะครับมันทำไม่ได้ละมันต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดหรือแม้แต่นะครับการย้ายทีมของนักเตะนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเช่นกันเพราะว่า ด้วยกฎ Financial Fair Play ของ ยูฟ่า ด้วยแล้วก็กฎ ความยั่งยืนด้านการเงินของ Premier League ด้วยนะครับ Profitable and Sustainable Rules มันจำเป็นจะต้องตรวจสอบเรื่องเงิน ให้มันชัดเจนที่สุดเพราะว่ามันจะมีผลต่อเงินขาเข้านะครับที่มันจะเข้ามาในสโมสร บางทีมเนี่ยคือเงินขาเข้าจริงๆเข้ามาไม่เยอะแต่มันมีการปรับแต่งบัญชีนะครับซึ่ง มันมีการโหวตแล้วก็ญัตติเนี่ยนะครับก็ได้ถูกนำไปเข้าที่ประชุมแล้วก็ปรากฏว่า 12 โหวตต่อ 6 นะครับโหวตว่ากฎเนี้ยมันควรจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานเข้ามาว่า1สโมสรซึ่งคาดว่านะมาร์ตินซิลเลอร์คาดว่าจะเป็นแมนซิตี้ นะครับก็ได้เตือนพรีเมียร์ลีกไปว่า คุณออกกฎแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอ การฟ้องทางกฎหมายนะหรือมีโอกาสจะเจอความลำบากนะในด้านกฎหมายนะคุณต้องระวังนะอันนี้คือ เขาคาดการณ์กันว่าจะเป็นแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน The Athletic ก็ไปตรวจสอบ นะครับซึ่ง The Athletic เองก็ มีการ verify นะครับหรือว่ามีการไปเช็คแล้วก็ เชื่อว่าเป็นแมนซิตี้เหมือนกันอันนี้ที่อารัมคราฟตันนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว tier 2ของ The Athletic ก็ยืนยันข่าวนี้นะครับจากมาร์ตินซิกเลอร์และสกายว่าทีมทีมนั้นเนี่ย นะครับอาจจะเป็นเรือใบสีฟ้า ซึ่ง นั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็ต้องดูตรวจสอบไปหลายจุดเพราะว่าเขาต้องเช็คหมดนะครับว่าทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่ จัดการเรื่องโฆษณาถูกต้องไหมนะครับมาแบบขาวสะอาดหรือเปล่าหรือแม้แต่ประเด็นของการที่เจ้าของนะครับสโมสรเนี่ยมีหุ้นนะครับในสโมสรอื่น ก็จะถูกนำมาเช็คทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลวิลล่าบอร์นมัธไบรตันเชลซีพาเลสแมนซิตี้นิวคาสเซิลฟอเรสต์เชฟยูแล้วก็เวสต์แฮมคือทีมเหล่านี้นะครับ เจ้าของสโมสรเนี่ยนะครับก็ไปถือหุ้นกับสโมสรที่ว่านั้นด้วย กลายเป็นว่าเนี่ยแมนซิตี้มีทีมพันธมิตรเยอะมากนะครับพาเลสก็มีทีมพันธมิตร ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาดอกจันไว้ข้างล่าง เขาบอกว่าณตอนนี้มันยังไม่มีการ ratification หรือว่ายังไม่มีการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่ถือหุ้น 25% คือเซอร์จิมแล้วก็อีนีออสเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาก็ถือหุ้นกับนีสเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับพรีเมียร์ลีกเขาก็จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนั่นเอง นะครับแต่ว่าเขาพูดถึงช่วงท้ายด้วยนะ <laughs> เขาบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันครบรอบ1ปีนะกับที่แมนซิตี้เนี่ยถูกตั้งข้อหากับ115ข้อหาคุณจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ณตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับเชลซีเองก็กำลังถูกตรวจสอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูซิตี้กับเชลซีผล นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเวลามันมามันก็จะ ออกมาเองอ่ะเป็น breaking news ตอนนี้พรีเมียร์ลีกเขาก็ทำงานของเขาไปก่อนนะครับ เรื่องราวของคอบบี้ไมนูบ้างนะครับล่าสุดไซมอนพีชครับผู้สื่อข่าว tier 1จาก Press Association นี่คือผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับก็ออกมา รายงานว่าแกเรธ เซาเกตเองก็ปลื้มนะกับฟอร์มล่าสุดของคอบบี้ไมนูนะครับ เซาเกตบอกว่าไมนูทำงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับกำลังลงเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างมั่นใจ นะครับทำได้สุดยอดมากในสนาม ซึ่งเซาเกตก็บอกว่ามันไม่ได้ชัดนะว่าไมนูจะต้องเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันคือไมนูเนี่ยเป็นตัวขึ้นบอลจากแดนหลังไปสู่แดนกลางมากกว่าเป็นตัวที่ลำเลียงบอลขึ้นหน้าเป็นตัวที่พยายามหาช่องจ่ายบอลขึ้นหน้ามากกว่า เนี่ยครับตามที่ไซมอนพีชบอกเลยว่าไมนูคือ progressive player เป็นคนที่ลำเลียงบอลแก้ press ขึ้นหน้านะครับไม่ใช่กองกลางตัวรับ ก็อาจจะเล่นเบอร์6คู่นะก็คือกลางตัวต่ำคู่หรือว่าเบอร์8ขึ้นไปด้านบนก็ได้ เซาเกตบอกว่าไมนูอ่ะ โอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ ทีมชาติอังกฤษเองจะพยายามดูฟอร์มของคอบบี้ไมนูไปเรื่อยๆนะครับก็คือณตอนนี้เรียกติดไม่เรียกติดยังไม่รู้แต่ว่าคอบบี้ไมนู อยู่ในสายตาของแกเรธ เซาเกตนะครับอันนี้ตามที่ไซมอนพีชรายงานมานะฮะ ยังอยู่ที่เรื่องราวของเยาวชนนะครับโหเป็นบทความยาวมากๆของ Paul Hurst ผู้สื่อข่าว tier 1จาก Times ซึ่ง สรุปสั้นๆนะครับว่า วันก่อนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นวันพฤหัสเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับแล้วก็เซอร์เดฟเบรลสฟอร์ดเนี่ยเดินทางมาที่ Academy ของ Manchester United แล้วก็ สื่อสารนะครับไปยังนักเตะเยาวชนอยู่ 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือว่าเซอร์จิมเนี่ยต้องการให้ Manchester United เนี่ยนะครับ เป็นทีมที่ best in class ก็คือดีที่สุดในทุกแง่มุม นะครับสโมสรนี้จะต้องเป็นสโมสรชั้นนำที่ไม่ว่าอะไรก็ตามในสโมสรเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็นระดับท็อปเท่านั้น นะครับอันนี้น่าจะหมายถึงผลงานส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆบุคลากรเซอร์จิมต้องการจะทำให้ยูไนเต็ดเป็น ทีมชั้นนำครับทุกอย่างต้องชั้นนำเท่านั้นแล้วก็อันดับ2นะครับเรื่องที่2เซอร์จิมก็เน้นเหมือนกันกับการที่นักเตะ Academy เนี่ยนะครับ จะต้อง ผลักดันนักเตะขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ นะครับซึ่งนิค ค็อกซ์ครับผอ.ของ Academy นะครับก็ยืนยันว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญ นะครับได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ บ่อยครั้งเพราะว่าตัวนิค ค็อกซ์เองเขาก็เข้าใจประวัติศาสตร์ ของสโมสรดีว่าการดันเด็กขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีนักเตะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้ว249คน นะครับซึ่งก็รวมถึงคอบบี้ไมนูที่ถูกดันขึ้นไปด้วยนะครับยังไม่มีใครทราบว่าคนที่250จากทีมชุดเยาวชนจะเป็นใคร ก็มีการพูดถึงชื่อของเจสฟิสเกรัลแฮร์รี่อามาสนะครับแล้วก็เชียร์เลซี่ซึ่งเป็นนักเตะขาประจำนะครับลงเล่นอย่างต่อเนื่องเป็นตัวหลักของทีมชุด U18 แล้วก็เมื่อวานนี้ผีจับยัดได้ทำคลิปไปนะครับอามีอิบรากิมอฟนะครับดาวรุ่งวัย15ปี นั่นก็คือนักเตะตัวความหวังที่สโมสรเนี่ยกำลัง ฟูมฟักนะครับปลุกปั้นอยู่ที่ทีม เยาวชนด้วยนะครับนี่เลยเขาทำ list มาให้นะครับ249คน นะครับมีใครกันบ้างแต่ว่าแน่นอนว่า ยูไนเต็ดกำลังมองถึงการดันดาวรุ่งนะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็เรื่องที่นิค ค็อกซ์บอกก็คือว่าที่เราเห็นว่ามันจะมีนักเตะเยาวชนนะครับขึ้นไปซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ มันคือวันที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยนะครับกำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายใช่ไหม แล้วก็ผู้จัดการทีมเนี่ยนะครับก็คือเทนฮากนั่นแหละเขาก็จะนำนักเตะกลุ่มเล็กๆมาฝึกซ้อมนะครับเป็นกลุ่มย่อย นะครับอาจจะไปซ้อมไปติวเรื่องแท็กติกอะไรต่างๆซึ่งนิค ค็อกซ์ซึ่งเป็นผอ.ทีมเยาวชนก็จะส่งดาวรุ่งสัก 4-5 คนเนี่ยไปฝึกซ้อมด้วยเพื่อที่จะไปเรียนรู้นะครับไป เขาเรียกว่าไงเก็บ ความทรงจำนะครับแล้วก็เก็บเรื่องราวดีๆนะครับจากพี่ๆแล้วก็เอริกเทนฮากนะครับเหมือนเป็นแรงบันดาลใจว่าทีมชุดใหญ่เขาซ้อมแบบนี้นะเขาติวแท็กติกกันแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจและเด็กๆในทีมชุดเยาวชนเนี่ยก็ต้องพยายามนะครับเป็น นักเตะเยาวชนชั้นนำ ของ ทีม Academy ก็คือเป็นนักเตะที่ อยู่ในระดับท็อปนะครับ 4-5 คนถ้าใครทำคะแนนได้ดีนะเป็นนักเตะที่ซ้อมได้ดีลงเล่นได้ดีก็จะมีโอกาสขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับนี่คือสิ่งที่ นิคคอกซ์บอกกับเราแล้วก็ขณะเดียวกันมีเรื่องที่นิคคอกซ์ได้พูดเหมือนกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้มีการแต่งตั้ง นะครับนักจิตวิทยานะครับซึ่งเคยทำงานร่วมกับ ทีมเรือใบนะครับในระดับโอลิมปิกมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการจ้างนะครับนักโภชนาการนะครับซึ่งเคยทำงานร่วมกับ นักกีฬารักบี้ในระดับท็อปนะครับด้วยเช่นกัน ซึ่งนี่คือเรื่องราวภายในครับเรื่องราววงในนะฮะ ได้มีการจ้างนักจิตวิทยาขึ้นมาจ้างนักโภชนาการขึ้นมานะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งแล้วก็ลอรี่วิทเวลนะครับ tier หนึ่งจาก The Athletic ก็ได้ระบุว่าตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้มีการจ้างนะครับหัวหน้าฝ่ายสรรหาของ Academy นะครับไม่ใช่ของทีมชุดใหญ่ที่ชื่อว่าแซมวิลเลียมส์ นะครับซึ่งแซมวิลเลียมส์คนนี้นะครับเคย ทำงานกับยูไนเต็ด ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็จากไปนะครับในเดือนเมษายนปี 2022 นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำงานอยู่ในทีมนี่แหละ นะครับแล้วก็ไปทำงานร่วมกับ Ipswich Town นะครับของคีแรนแมคเคนนาก็คือไปช่วยแมคเคนนาเนี่ยนะครับดูแลในเรื่องของการสรรหา นักเตะเยาวชนนะครับตอนนี้แมคเคนนาก็กำลังพา Ipswich ลุ้นเลื่อนชั้นอยู่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแซมวิลเลียมส์นะครับกลับมาที่สโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับก็พยายามไปหาดาวรุ่งนะครับใน Academy ต่างๆแล้วก็จะรายงานไปถึง หัวหน้าฝ่ายสรรหาของ Academy อีกทีหนึ่งก็คือลุค เฟโดเรนโก นะครับ สรุปแล้วเนี่ยคือแซมวิลเลียมส์ เขาเคยเป็น Head of Recruitment ของ Ipswich นะแต่เขาเข้ามาเป็นลูกทีมของลุคเฟเดรอนโกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการเข้ามาของ แซมวิลเลียมส์นะครับก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของนิคค็อกซ์แล้วก็สตีฟบราวน์เพราะว่านิคค็อกซ์คือผอ. Academy ใช่ไหมครับสตีฟบราวน์คือ หัวหน้าของสเกล ใน ทั้งหมดของสโมสรเขาก็จะต้องมาดูแลจัดการว่าโอเคคุณไปทำข้อมูลของเด็กกลุ่มนี้มานะครับ มันเป็นยังไงบ้างสามารถที่จะมาร่วมทีมได้ไหมอะไรต่างๆมันก็เป็นระบบการทำงานของ Academy เข้าไปซึ่งต้องรายงานถึง หัวหน้าแมวมอง ที่อยู่บนสุดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะยังไม่ได้เกี่ยวกับ Ineos ของเซอร์จิมซะขนาดนั้นเพราะว่าเซอร์จิมยังไม่ได้เข้ามาทำงานอย่างเต็มตัว ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูกันไปก่อนผมว่าเซอร์จิมอาจจะยังไม่ได้แตะอะไรในส่วนนี้มากแต่ถ้าเกิดการทำงานไม่โอเคไม่ work มันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับโอ้โหวันนี้มีแต่เรื่องภายในสโมสรนะครับ เรามีเรื่องของการที่เซอร์จิมเข้ามาหาเด็กเยาวชนใช่ไหมครับมีเรื่องของนักโภชนาการใหม่มีเรื่องของนักจิตวิทยานะครับ แมวมองเยาวชนใหม่ นะฮะก็เล่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล่าสุดมาร์ค คริชลีย์ผู้สื่อข่าวของ The Athletic ก็พูดถึงอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเชฟของ สโมสร นะครับซึ่งเขาบอกว่าเชฟคนนี้เนี่ยนะครับเข้ามาทำงานหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดออกไปแป๊บเดียวคือมาร์ค คริชลีย์เขาก็เขียนว่าจำได้ไหมครับว่าก่อนที่โรนัลโดจะไปเนี่ยเขาก็ไปเปิดใจ นะครับกับ พีเอส มอร์แกนนะครับแล้วก็พูดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลายอย่างที่มันยังเหมือนเดิมนะครับที่มันยังไม่พัฒนาซึ่งสิ่งที่พี่โดบอกเนี่ยมันก็จริงบางส่วนนะครับแต่ว่าคือแมนยูไนเต็ดก็ต้องพยายามพัฒนาสิ่งที่ตัวเองเป็นเรื่อยๆนั่นแหละ นะครับอะไรบางอย่างที่มันล้าสมัยไปแล้วอะไรบางอย่างที่มันเก่าแล้วมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็พอพี่โดออกไปไม่นานสิ่งที่แมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจ้างเชฟที่ชื่อโอมามาเซียนขึ้นมานะครับซึ่งปรากฏว่าเชฟคนนี้เนี่ย คือนักเตะในสโมสรที่ไป กินฝีมือของเมเซียนเนี่ยก็ชอบ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขา ทำหน้าที่นะครับเป็นเชฟให้กับ ทีมคริกเก็ตของทีมชาติอังกฤษ นะครับแล้วก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับโภชนาการร่วมกับ นักกีฬารักบี้ของอังกฤษที่ชื่อเจมส์แฮสเกลด้วย นะครับแล้วก็ตามนักเตะไปทุกเกมครับ นะฮะซึ่งก่อนนัดที่ยูไนเต็ดจะลงเตะนะครับเขาก็จะต้องเตรียมอาหารให้กับ ทีมของเอริกเทนฮากนี่แหละมีการ จัดการนะครับดูแลเรื่องเมนูต่างๆซึ่งมันก็ต้องผ่านนักโภชนาการของสโมสรอยู่แล้ว นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางมาเซียเนี่ยไม่ได้เป็นสตาฟของเอริกเทนฮากโดยตรงแต่ว่าทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าอาหารการกินเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญมากของนักกีฬาฉะนั้นเนี่ยเมเซียนก็จะต้องเตรียมทุกอย่างให้กับนักเตะ อย่างเต็มที่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าฝีมือของเมเซียเนี่ยนะครับในการทำอาหารเนี่ยหลายๆทีมที่มาเตะอุ่นเครื่องปิดที่แคริงตันนะอย่างเช่นเบอร์ลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เคยมาเตะปิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้แฟนบอลเข้าชมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มากินอาหารของเมเซียแล้วก็รู้สึกโอ้โหอร่อยมากอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆก็คือว่านักโภชนาการนะครับเชฟนะครับ แมวมองเยาวชนใหม่ นะครับนักจิตวิทยาใหม่คือ แมนยูไนเต็ดก็พยายามเติมบุคลากรหลังบ้านเข้ามาเรื่อยๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยเนี่ยมันยังมีการขยับนะครับมันยังมีการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทิ้งท้ายที่ข่าวใหญ่ประจำเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่ง เอาตรงๆนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันก็ต้องนำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่านี่คือนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยสนใจ แล้วก็เป็นข่าวยาวมากตลอดช่วงซัมเมอร์ 2022 คนคนนั้นคือเฟรงกี้เดยองครับ ล่าสุดนะครับไม่มีอะไรมากครับเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับก็ มีเขาเรียกว่าไงอ่ะมีคนสนิทของ ตัวแทนของเดยองอีกทีหนึ่ง ผมจะอธิบายอย่างไรดี นักข่าวคนนี้ชื่อหลุยส์คานุตนะครับ นักข่าวคนนี้สนิทกับกลุ่มตัวแทนของเฟรงกี้เดยองก็คือสนิทกับเอเย่นของเฟรงกี้เดยอง นะครับเขาก็ไปให้ข้อมูลกับสื่อที่ชื่อ e-sport 3 นะครับว่า เฟรงกี้เดยองเนี่ย ไม่ปิดโอกาสที่จะออกจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งคานุตเนี่ยเขาก็บอกว่า เดยองยังไม่ได้ไฟเขียวถึงขนาดว่าเขาจะย้ายแน่ๆนะแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดโอกาส ที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าเหมือนกับที่เขาเป็นเมื่อ 2 ปีที่แล้ว อย่างที่ทราบกันนะครับตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ เฟรงกี้เดยองมากๆเทนฮากต้องการตัวเดยองมากๆแต่ว่าเดยอง มีความสุขที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับซึ่งคานุตก็บอกต่อว่าณเวลานี้เนี่ย เดยองรู้สึกผิดหวังนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาเพราะว่า ความคาดหวังหรือว่าเป้าหมายที่วางด้วยกันไว้เนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปตามนั้นอันนี้คือหลุยส์คานุตพูด นะครับณตอนที่เซ็นสัญญากันเนี่ย ความคาดหวังเป้าหมายนะครับมัน ถูก สร้างกันไว้อะว่าเฮ้ย เราจะต้องไปในจุดที่สูงกว่านี้นะอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นฉะนั้น เดยองเองก็มีโอกาสที่จะออกจากบาร์ซ่าหลังจบฤดูกาลนี้คือไม่ได้บอกว่าจะย้ายแน่แต่ว่าไม่ได้ปิดโอกาส นะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าผมก็พยายามไปเช็คดูว่าผู้สื่อข่าวระดับ tier 1สายบาร์เซโลนาหรือว่าสายสเปนเนี่ยนะครับเขารายงานเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยผู้สื่อข่าวที่เขียนข่าวเนี่ยให้กับมุนโดเดปอร์ติโวคือ จอร์ดี้แบทเทิลก็ไม่ใช่ผู้สื่อข่าวระดับสูง นะครับผมลองไปเช็คกับเรเลโวผู้สื่อข่าวที่เขียนให้เรเลโวก็ไม่ใช่ผู้สื่อข่าว tier 1เหมือนกัน ก็เลยลองไปเช็คว่ากระแสข่าวที่ว่าเดยองจะมีโอกาสย้ายทีมเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมนะครับปรากฏว่า ไปดูที่เฟร์นันโดโปโลนะครับนี่ก็คือผู้สื่อข่าวระดับ tier 1ของมุนโดเดปอร์ติโวนี่คือระดับสูงสุดนะครับของสาย บาร์เซโลนาคือเขาก็ไม่ได้รายงานเองแต่ว่าเขาเนี่ยให้ความเห็นนะครับเขาบอกว่าถ้าสมมติสิ่งที่หลุยส์คานุตพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเนี่ย ก็ถือว่าถูกทางนะเพราะว่าคานุตเองเนี่ยก็เข้าใจ เขาเรียกไงความเป็นอยู่ชีวิตของคนดัตช์เป็นอย่างดีนะครับและถ้าสมมติว่าเดยองต้องการย้ายจริงๆแล้วก็เปิดกว้างในการย้ายทีมจริงๆเนี่ยบาร์ซ่าก็ต้องตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงนะครับประเด็นสำคัญคือ เฟรงกี้เดยองเนี่ยสัญญาจะหมดในปี 2026 นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น เวลาที่เหมาะสมแล้วแหละว่าจะจัดการกับในเรื่องของ สัญญาของเดยองไหมหรือว่าจะขายเข้าจากทีมไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็ <laughs> มันก็น่าคุยเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับแฟรงกี้เดยองรับค่าเหนื่อย ค่อนข้างสูงทีเดียว มีบางสื่อบอกว่า รับ week ละ 700,000 ยูโรนะต่อ week นะซึ่ง ก็ค่อนข้างสูง นะครับ นี่คือความเห็นจากเฟอร์นันโดโปโลนะครับผมย้ำว่าเป็นแค่ความเห็นนะครับเขาไม่ได้รายงานข่าวนะขณะเดียวกันเนี่ยนี่คือรายงานมานะครับจากทางมาเตโอโมเรโตนี่คือ tier 1จากเรเลโวนะครับจุดที่น่าสนใจเขาบอกว่าตอนนี้บาร์เซโลนากำลังวางแผนขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จริง นะครับแต่ว่าชื่อที่ ห้ามแตะต้องเลยนะครับก็คือกาบี้เปดรีแล้วก็ลามีนยามาล นะครับขณะเดียวกันเนี่ยโรนัลด์อาราโคนะครับกองหลังของบาร์ซ่าได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกจริงแต่ว่าสิ่งที่บาร์ซ่ากำลังจะทำก็คือการต่อสัญญากับโรนัลด์อาราโคออกไป คือแน่นอนว่าอาราโคเนี่ยเนื้อหอมขึ้นบาร์ซ่าก็เลยกำลังจะจับต่อสัญญาเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันนะครับมาจากนี่ก็ tier 1เหมือนกันนะครับเราคัดแต่ tier 1มาให้แฟนเพจแฟนช่องทราบว่าตอนนี้เนี่ยข้างในของบาร์เซโลนาเป็นอย่างไรจากผู้สื่อข่าวระดับสูงสุดนะครับนี่คืออาชราฟเบนอายาตครับ ผู้สื่อข่าวระดับสูงสุดสายบาร์ซ่าก็ยืนยันเหมือนกันนะครับว่าบาเยิร์นสนใจอาราโคจริงแต่สิ่งที่บาร์ซ่าทำคือทำทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บอาราโคเอาไว้กับทีมให้ได้ซึ่งทางเฟอร์โดโปโลก็รายงานต่อนะครับว่าคือสถานการณ์ของอาราโคมันต่างจากชูสคุนเด้คือชูสคุนเด้เนี่ยทางบาร์ซ่าไม่ได้ขัดถ้าจะปล่อยตัวออกไปฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่คุนเด้จะหาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาจะเก็บอาราโคไว้ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับไม่ได้มีชื่อของแฟรงกี้เดยองเลย เพราะว่าผู้สื่อข่าวระดับสูงเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าเดยองอยากจะย้ายทีม นี่คือข้อมูลจากมาเตโอโมเรโตนะครับเขาพูดชัดเจนว่าเขาเนี่ยยังไม่ชัวร์เกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยอง เขาบอกว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่ วันพฤหัสแหละว่าเดยองเนี่ยต้องการที่จะ ออกจากทีมคือเห็นกระแสข่าวแล้วเฮ้ยเดยองอยากย้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังไม่ชัวร์ฉะนั้นเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันข่าวนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ย เราย้อนกลับไปดูนะครับ ข่าวจากหลุยส์คานุตซึ่งเราเห็นความเชื่อมโยงไหมครับว่าหลุยส์คานุตเนี่ยเขาเป็น คนที่สนิทนะครับกับ ทีมงานของแฟรงกี้เดยองตัวแทนของแฟรงกี้เดยอง อันนี้คือ ข้อสันนิษฐานนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับว่าหลุยส์คานุตเนี่ยรับ ความต้องการจากทีมเอเย่นของเดยองอีกทีว่า ต้องการสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่านะจะต่อไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้สัญญามันก็เหลือแค่2ปีแล้ว นะครับอันนี้คือความเป็นไปได้แรก ความเป็นไปได้ที่2ก็คือถ้าหลายท่านจำกันได้ในช่วงต้นปีนะครับมีข่าวว่าชาบี้เอร์นันเดสเนี่ย กำลังจะอำลาบาร์เซโลนาไปและทีนี้อนาคตเดยองกับกุนซือคนใหม่หลังจากชาบี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าเขาจะเก็บเดยองไว้หรือเปล่าฉะนั้นมันอาจจะหมายถึงสัญญาใหม่หมายถึงความชัดเจนที่เดยองอาจจะรู้สึกว่าตัวเขายังไม่มีความมั่นคงณเวลานี้ก็ได้ นะครับแต่แน่นอนว่า คือพอพูดถึงเดยองอะนะครับ มันก็ต้อง มาเล่าให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟังเอาตรงๆถามว่า แมนยูไนเต็ดมีโอกาสไหมนะครับกับดีลของแฟรงกี้เดยองเนี่ย นะครับว่าตรงๆก็คือถ้าสมมติว่าทางบาร์เซโลนานะครับไม่ได้ขัด แล้วก็ตัวของเดยองเอง เปิดกว้างในการย้ายทีมนะครับซัมเมอร์นี้มันก็ต้องมาดูว่าทีมไหนที่สนใจในตัวของเฟรงกี้เดยองบ้างซึ่งมันก็ว่าตามตรง ผมแว่วๆว่าอาร์เซนอลเองก็สนใจเฟรงกี้เดยองเหมือนกันคือมันไม่ได้มีแค่แมนยูไนเต็ดทีมเดียวเหมือนในช่วงซัมเมอร์ 2022 แล้วมันก็อาจจะมีหลายทีมที่ให้ความสนใจด้วยแต่ถามว่าแมนยูไนเต็ดควรจะ หูผึ่งหรือว่าเขาเรียกว่าไงแอบเข้ามาฟังใกล้ๆไหมกับข่าวนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ รู้ไว้ก็ดีนะว่าตอนนี้เนี่ยมันมี กระแสข่าวนะครับผมใช้คำว่ากระแสข่าวแล้วกันเพราะว่า tier หนึ่งยังไม่ได้ confirm ว่าไม่แน่เหมือนกันว่าเดยองอาจ จะนะครับ ไม่ happy กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่กับทางบาร์เซโลนาก็ได้นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันส่วนแฟนช่องแฟนเพจฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมเห็นคอมเมนต์แล้วล่ะจากในเพจบอกว่าไม่เอาแล้วเดยองเรามีคอบบี้ไมนูแล้วนะครับ <laughs> ก็เข้าใจว่าเรามีนักเตะตัวขึ้นบอลนะครับในสไตล์ที่มันคล้ายกับเฟรงกี้เดยอง แต่อีกมุมนึงนะเราก็ต้องบอกว่า คือ เดยองเป็นนักเตะที่เก่งมากคนหนึ่งในยุโรปนะครับเขาคือตัวหลักของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็ในเรื่องของการขึ้นบอลแก้ press ยังไงแฟรงกี้เดยองก็ยังเป็นตัวสำคัญมากๆแล้วก็จุดสำคัญที่สุดนะครับซีซั่นนี้ถ้าไม่เจ็บไม่แบนไม่ป่วยชาบี้ เอร์นันเดสส่งแฟรงกี้เดยองลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดนะครับ ฉะนั้นยังไงแล้วนี่คือตัวหัวใจของบาร์เซโลนาไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าไม่มาแมนยูช่างมันเถอะไม่มีใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือนักเตะที่ เป็นระดับท็อปของยุโรปในส่วนของการขึ้นบอลขึ้นเกมส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะครับจะมีข่าวมาโยงกับแมนยูไนเต็ดไหมในอนาคตเราไม่รู้เพียงแต่ว่าเรื่องนี้นะครับเราก็มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับของเรานะครับทั้ง4แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Medimask หน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ครับเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับฝาก Future Gems เรื่องเพชรไว้ใจเราโดยเฉพาะตอนนี้นะครับใกล้วาเลนไทน์แล้วถ้าท่านใดต้องการเพชรแท้นะครับในการที่จะไปมอบของขวัญนะครับให้กับคนรู้ใจในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ก็นี่เลยนะครับ Future Gems นะครับนำโดย CEO คุณโทนี่รัชพลนะครับคุณ CEO โทนี่รับประกันนะครับว่าเพชรของ Future Gems คุณภาพแน่นอนแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับ Suzuki นะครับ Platinum Deal นะครับ คุณภาพอยู่แล้วกับทาง Suzuki กับโปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุน คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งคนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราจริงๆมีฟีเจอร์ Super Thanks อยู่นะครับก็ท่านใดที่อยากจะ donate ช่วยนะครับก็ จัดมาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆแล้วก็ ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับ เช่นเดิมครับด้านล่างนะครับที่ Line @talktonat นะครับตามที่ปรากฏอยู่ได้เลยนะครับสามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอพูดคุยเกี่ยวกับข่าวใดนะครับมีคอมเมนต์ต่างๆความเห็นก็ด้านล่างนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้เหมือนเช่นเดิมนะครับโอเค วันนี้ลาไปก่อนฟุตบอลที่น่าสนใจรู้สึกว่ามีแมนซิตี้เตะวันนี้เนาะแล้วก็มีหลายทีมใหญ่ลงสนามกันแล้วก็แมนยูไนเต็ดจะลงเตะกับแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คพรุ่งนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันส่วนคลิปวันนี้ลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้ามีบางท่านบอกโหคลิปยาวจังเลยนะครับอยากให้ทำเป็น5 ทีปีศาจแดงเหมือนเดิมอันนี้ก็เข้าใจครับรับทราบแล้วก็รับฟังความเห็นนะครับ แต่ก็เขาเรียกว่าไงมันก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ชอบฟังสบายๆแบบนี้นะครับฉะนั้นก็ ค่อยๆปรับกันไปนะครับท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่ามันยาวก็ค่อยๆฟังเสร็จพักก่อนแล้วก็กลับมาฟังต่อก็ได้สบายๆบางท่านก็เปิดไว้ตอนที่กินข้าวเปิดไว้ตอนที่ทำงานบ้านอะไรก็ว่ากันไปให้เราอยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับ ไม่ว่าจะในยามว่างหรือไม่ว่างประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ